ปีผู้ผ่านเข้ารอบมีดังต่อไปนี้หมายเลข17ครับออมบุญญพรปรพิมพ์ หมายเลข5ครับซีโฟจิรปิญญาชิมพาลี หมายเลข14ครับแพรวาชุติมาอึ้งเจริญ หมายเลข7ครับน้องไนท์ณชนกเจตจันทร์ หมายเลข8ครับปลายฟ้าจิรการหาภักดี เหลืออีก2สาวครับ หมายเลข13ครับเพลงพรณพัฒน์อุ่นคงราบ คนสุดท้ายครับ หมายเลข6ครับ ตาลนิชาดาพุทธรเกียรติขจร และนี่คือ7คนสุดท้ายของเราขอเสียงปรบมือครับขอบพระคุณครับเรียนเชิญทางคุณเนิร์ดครับมอบถ้วยรางวัลสำหรับน้องๆที่ไม่ผ่านเข้ารอบครับ เด็กครับขวามือตามพี่สตาฟไปเลยลูก อ่ะ